หากคุณอยากรู้จักพวกเขาและเธอให้มากกว่าที่เห็น เดินทางไปกับผมครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพวกเขาในมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
เตรียมตัวเดินทางไปกับคุณคิด คณชัย เบญจรงคกุล photographer หนุ่มสุดฮอต ผู้อยู่เบื้องหลังภาพถ่ายสุด exclusive ของเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ผู้ชายที่จะพาคุณไปค้นหาตัวตนที่แท้จริง ของเหล่าเซเลบริตี้และซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมากมาย ในมุมมองใหม่ๆ ผ่านเลนส์ของเขาที่จะทำให้คุณรู้ว่า นอกจากภาพเบื้องหน้าที่คุณเห็นนั้น จริง ๆ แล้ว Who are you? คุณคือใคร ในภาพถ่ายของคุณคิด สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ เธอคือลูกสาวคนสวยของนักร้องหญิงคุณภาพสุดยอดดีวาสของเมืองไทย และนักการเมืองชื่อดัง เธอที่ถูกสนใจจากใครๆ ในทุกๆก้าว เพราะเธอคือหญิงสาวที่เกิดมาบนความเพียบพร้อม และเต็มไปด้วยความสามารถมากมาย ที่ฉายแววตามเส้นทางของคุณแม่ ทั้งเรื่องการร้องเพลงและการแสดง จนใครๆยกให้เธอเป็นเซเลบริตี้สาวที่น่าจับตามองมากที่สุด
เขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบร้องเพลงเลย อันนี้จริงไหมครับ
รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่คุณแม่ออกไปจากบ้านเนี่ย คุณแม่ต้องไปร้องเพลงเราก็เลยรู้สึกแบบทำไม
คือไปร้องเพลง แล้วการที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีมีชื่อเสียงระดับประเทศมีความรู้สึกกดดัน หรือมันทำให้ชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมครับ
ตอนเด็กๆรู้สึกรู้สึกว่าทำไมเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยทำไมคนต้อง
ช่วงหน้าเตรียมตัวไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันครับว่า แขกรับเชิญคนพิเศษที่คุณคิดคณะชัย จะต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น Who are you? คุณคือใคร สนับสนุนโดยใหม่ Toyota Fortuner เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปรับคุณคิดคณะชัย photographer สุดฮอตของเรา เพื่อเดินทางไปพบกับเซเลบริตี้สาวคนเก่ง ที่มาพร้อมกับความสามารถมากมาย ทั้งการร้องเพลงและการแสดง เพราะเธอคือทายาทนักร้องหญิงสุดคุณภาพ ดีว่าของเมืองไทย และนักการเมืองชื่อดัง ที่ส่งผลให้วันนี้เธอขึ้นแท่นเป็นเซเลบริตี้สาวที่น่าจับตามองมากที่สุด สรุปว่าเธอคือใคร เดินทางไปค้นหาคำตอบกันเลยครับ และ Toyota Fortuner คันนี้ก็ได้พาคุณคิดคณะชัย photographer ของเราเดินทางมาถึงที่นี่ครับ เพลงชมธิดาอัศวเหม ลูกสาวสวยของคุณตู่ นันทิดา นักร้องหญิงคุณภาพสุดยอดดีว่าสเมืองไทย และคุณเอ๋ ชมสวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองชื่อดังย่านปากน้ำ ปัจจุบัน เพลงชมธิดากำลังอยู่คณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับงานอดิเรกที่เธอชอบทำก็คือการร้องเพลงและการเต้น แถมเคยฝากฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดง ให้ใครๆต้องพูดถึงในละครเพลงซีรีส์เรื่อง My Melody เพลงประกอบละครเรื่องแค้นเสน่หา ที่ทำให้ใครๆยกให้เธอเป็นผู้หญิงที่น่าจับตามองมากที่สุดในสังคมเซเลบริตี้
เรียกว่าหน้าเพลงเนี่ยน่าจะคล้ายคลึงกับคุณแม่พอสมควรโดยเฉพาะด้านข้างใช่ไหมด้านด้านหน้าอาจจะคล้ายๆคุณพ่อหน่อยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ ที่คนทักบ่อยๆนี่คือถ้ามองแรกๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะบอกเฮ้ยหน้าเหมือนคุณพ่อเนาะเพราะว่าแบบ
อืมเหมือนนะคุณพ่อ
คุณพ่อนี่คือถ้าหน้าเหมือนคุณพ่อเนี่ยคนจะทักมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่า
ครับ
รู้สึกว่าพอเริ่มโตเนี่ยคนเริ่มทักว่าหน้าคล้ายคุณแม่โดยเฉพาะแบบเวลาเพลงถ่ายรูปเพลงชอบหันข้างไงคะก็จะเห็นแบบจอโบนซึ่งคุณแม่จะมีตรงนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อือฮึ ชัดใช่ไหมครับ นอกจากหน้าที่คล้ายคลึงเนี่ยคิดว่าตัวเองมีอะไรที่คล้ายกับคุณแม่อีกครับ
นอกจากหน้าเหรอคะเพลงว่า
เหมือนได้อะไรมาจากคุณแม่บ้าง
อืมสิ่งหนึ่งที่ได้น่าจะเป็น เสียงมั้งคะคือเสียงเพลงอาจจะไม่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 เหมือนอุ่นเหมือนคุณแม่แต่ว่า
ครับ
บางคนเวลาฟังเนี่ยก็จะบอกเฮ้ยเสียงเหมือนคุณแม่นะเวลาร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ การที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศทั้ง
ค่ะ
คุณตู่แล้วก็คุณเอนะครับมีความรู้สึกกดดันหรือมันทำให้ชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเพลงว่าการที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นเป็นที่จับตามองของหลายๆคนเนี่ยจริงๆแล้วตอนเด็กๆรู้สึกรู้สึกว่าทำไมเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยทำไมคนต้องพ่อแม่ของเด็กคนอื่นต้องคอยมองเราเอ๊ะแบบเนี่ยทำตัวแบบอย่างงี้ทำแบบคือเหมือนจะมี
ครับ
Something แบบ pressure เราแล้ว limit เราอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าพอโตขึ้นมันเพลงคิดว่ามันเป็นความเข้าใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจแล้วเราด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่สอนมาว่าแบบวิธีการวางตัวเป็นอะไรที่สำคัญเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่เป็นไรมันก็เป็น part หนึ่งของเราแล้วเราก็ เอ่อวางตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ภายนอกเนี่ยคนอาจจะมองว่าเพลงถูกเลี้ยงมาอย่างเคร่งครับ จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืมจริงๆแล้วจะคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้ให้เรารู้ว่าอะไรควรไม่ควรแต่แต่คุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะ open ใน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 การเลี้ยงลูกนั่นนั่นหมายถึงว่าเวลา
อือฮึ
เวลามีอะไรจะใช้การพูดคุยและความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า strict ไหม ไม่ไม่ไม่เสียไม่เสียทีเดียวอะค่ะ
เห็นบอกว่าคุยกันได้ทุกเรื่องเลยรวมไปถึงเรื่องเรื่องของหนุ่มๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วคุยคือเหมือนด้วยความที่เพลงเป็นลูกคนเดียวด้วยมั้งก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบตั้งแต่โตมาเนี่ยมีมีต้องบอกเลยว่าเหมือนมีคุณแม่เป็นเหมือนพี่สาวเหมือนเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงรู้สึกว่าการที่คุยกับคุณแม่เนี่ยด้วยความที่คุณแม่แบบ
อือฮึ
ถามว่าวัยรุ่นไหมก็วัยรุ่นนะ ก็เหมือน
ยังสาวสวยอยู่เลยตอนนี้
<chuckles> ใช่แล้วคุณแม่เป็นคนที่โชคดีที่คุณแม่เป็นคนที่ความคิดสมัยใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเลยรู้สึกว่าเออการที่เราไปถามคุณแม่หรือว่าปรึกษาคุณแม่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคุณแม่สามารถแบบเออให้คำปรึกษาเราได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชอบที่จะคุยกับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
อือฮึ แล้วคุณพ่อโอเคไหมครับเรื่องหนุ่มๆดูจะท่าทางจะเป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างจะห่วงลูกสาวพอสมควร
ห่วงค่ะห่วงอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกสาวคนเดียวด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้าง open แล้วก็เหมือนเพลงมีอะไรก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ โอเคอยู่
คือพามาทานข้าวคุณพ่อได้
ได้ค่ะได้ <chuckles>
ดูแล้วเหมือนว่าเพลงจะเป็นผู้หญิงที่ perfect สมบูรณ์ทุกอย่างในสายตาตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองยังขาดอะไรอยู่ไหมครับ
เพลงว่าไม่มีใคร perfect อาจจะเป็นนิสัย ส่วนหนึ่งที่ที่เหมือนเพลงรู้สึกว่าด้วยความที่แบบ เพลงเป็นคนที่ค่อนข้างตรงมาก
อือฮึ
แบบเวลาพูดอะไรบางทีอาจจะไม่คิด คือเหมือน เหมือนด้วยความที่เราเป็นคนที่ straight forward ตรงไปตรงมาเนี่ยกลายเป็นในบางครั้งเนี่ยกลายเป็นเราจะดูไม่มีมารยาทหรือเปล่าเพลงรู้สึกว่าตรงนี้คือจุดที่เพลงอยากจะแก้ไขเพราะว่าเป็นคนที่
อืม
แบบตรงแล้วใจร้อนด้วยในบางครั้ง
ในฐานะที่เรานามสกุลอัศวเหมครับเวลาที่มีปัญหาหรือว่าถูกจับตามองจากสังคมเรื่องข่าวเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเพลงมีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเพลงเชื่อว่าไม่ว่าจะนามสกุลไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครแล้วก็โดนจับตามแบบถ้าเกิดเราเจอเรื่องอะไรเงี้ยเพลงเชื่อว่า สิ่งที่เพลงสามารถทำได้ก็คือเข้าใจ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือการพูดคุยในครอบครัว คือไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คนในครอบครัวเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรแค่เราเข้าใจกัน เราก็ข้ามปัญหานั้นไปได้
อือฮึ วันนี้เนี่ยที่เห็นเพลงร้องเพลงทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบร้องเพลงเลย อันนี้จริงไหมครับ
ไม่ชอบร้องร้องเพลงเพราะว่าเหมือนเราเห็นคุณแม่ร้องเพลงบ่อยรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่คุณแม่ออกไปจากบ้านเนี่ยคุณแม่ต้องไปร้องเพลง
อืม คือไปร้องเพลง
เราก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมแล้วร้องเพลงก็มีคนตามอีกแบบอย่างที่บอกอะค่ะว่าไม่ชอบเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบเราแอนตี้การร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งพอเราโตขึ้นมาเนี่ยมันสิ่งนั้นมันกลับเปลี่ยนไป
ครับ
เหมือนสิ่งที่คุณแม่ปลูกฝังเพลงตอนเด็กๆ คือคุณแม่ไม่ได้ push เพลงไปเรียนร้องเพลง แต่ว่าแค่แบบอย่างอย่างที่บอกอะค่ะว่าซื้อ sing along song มาให้ร้องอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเออเพลงกลายเป็นสิ่งหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา กลายเป็นว่าวันหนึ่งมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเป็นคนที่เออติดร้องเพลง หรือว่าแบบมีเพลงในชีวิตตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ พูดถึงความฉายแววเป็นศิลปินครับ ทราบว่ามันเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ด ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยต้องบอกเลยครั้งแรกที่เป็นขึ้นคอนเสิร์ตลุงเบิร์ตนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องเพลงกับคุณแม่ แต่ว่าเป็นแดนเซอร์ให้ลุงเบิร์ตก่อน อันนี้คือได้เรียนรู้การทำงาน หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสขึ้นแบบเบิร์ดเบิร์ด
ครับ
กับลุงเบิร์ตกับคุณแม่อะค่ะก็รู้สึกเป็น เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ได้เห็นเพลงตอนที่แบบเออในเวอร์ชันที่โตเพราะปกติตอนเด็กๆจะเห็นแบบร้องเพลงกับคุณแม่ตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบเป็นเหมือน ทำให้หลายๆคนได้เห็นเพลงในตอนโตแล้วก็ได้ร้องเพลง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับ
ตอนคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดรู้สึกจะสองปีน่าจะสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดได้อะค่ะตอนนั้น
ครับ หลังจากขึ้นเวทีของพี่เบิร์ดครับ วันนี้ก็มีงานเพลงในฐานะศิลปินเต็มตัวในฐานะร้องเพลงประกอบละครใช่ไหมครับ
เอ่อแค่ในใจก็พอค่ะประกอบละครเรื่องแค้นเสน่หา
ท่อนสั้นๆให้ฟังหน่อย
ได้
นิดนึง
<laughs> อืม คำว่ารัก ฉันเองได้แต่เก็บไว้ เกรงว่าหัวใจของฉัน ไม่มีค่าพอ เพียงสิ่งเดียวอยากจะขอ แค่เธอรอ รอฉันอยู่ในใจ
อืมเพราะมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ จริงๆเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าป้าไก่ป้าไก่วรายุทธอะค่ะเป็น
ครับ
เป็นคนที่ ให้เพลงไปร้องเพลงนี้ต้องขอบคุณป้าไก่มากเลยเพราะว่า แบบโอกาสอย่างนี้มันไม่ได้มีเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ นอกจากร้องเพลงยังมีโอกาสได้ มาแสดงละครแล้วก็แสดงหนังด้วย ตรงนี้นี่เพลงได้เข้ามาทำได้ไงครับ
จริงๆเริ่มแรกจาก เอ่อซีรีส์ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าในในผลงานการแสดงเริ่มจากซีรีส์ก็คือ My Melody สามร้อยหกสิบ องศารัก
อือฮึ
ซึ่ง เอ่ออันนี้คือรู้สึกว่าอาดาวนรงเดชอะค่ะจะเห็นเพลงจากคอนเสิร์ตลุงเบิร์ต
ครับ
ที่เห็นแบบเราได้ร้องและเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเพลงมาเล่นละครซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์ My Melody มันเป็นกึ่ง musical นิดนึงก็คือเป็น เป็น comedy เกี่ยวกับในโรงเรียนแล้วก็เราก็จะมีการใช้เพลงเนี่ยเล่าเรื่องไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาดาวเลยเห็นตรงนั้นแล้วก็เอาเพลงมาเล่นเรื่อง
ครับ
My Melody ซึ่ง
อือฮึ
ก็ เอ่อเป็นเป็นอะไรที่ ยากเหมือนกันสำหรับเพลง
รักษาสุข
นี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
จริงยิ่งกว่าในหนังอีกมึง
ตุ๊กแกได้เบอร์แป้งมายังไงอะ
หาไม่ยากหรอกครับ คุณแป้งออกจะดังอะ
ดังเดิงอะไรกัน
หนังรักมันมีเยอะ
คุณพ่อกับคุณแม่ใครเห่อผลงานของลูกมากกว่ากันครับ
ถามว่าเห่อเหรอคะเพิ่งว่าคือตอนหนังหนังเข้าอะค่ะคุณแม่ไปดูประมาณ สองสาม รอบ
จริงเหรอไปดูกับไปดูกับเพลงหรือว่าไปดู
คุณแม่หนีไปดูกับคุณยายก่อนเพราะช่วงนั้นเพลงติดสอบใช่เป็นช่วงแบบ exam เหมือนกันแล้วก็
ครับ
คุณแม่ไปดูกับคุณยายก่อนดูแล้วก็ไปดูกับคุณกับเพื่อนคุณแม่อีกก็ดูไปประมาณ สองสาม รอบอะค่ะแล้วก็ คุณแม่เนี่ยบอกว่าดูสองครั้งก็ร้องไห้สองครั้งแต่ว่าคนที่เพลงตกใจที่สุดคือคุณพ่อซึ่งเพลงไม่คิดว่าคุณพ่อจะไปดู
ครับ
เพราะเหมือนแบบปกติแล้วคุณพ่อก็จะแบบเอออ๋อเหรอเล่นหนังอ๋ออืมโอเคดูเหมือนไม่ค่อยสนใจแต่บอกว่า โทรกลับมาหาเพลงบอกว่าเนี่ยร้องไห้เลยเนี่ยแบบซึ่งเพลงแบบเออเออคุณพ่อร้องไห้ซึ่งแบบ
อืม
คุณพ่อก็บอกเออดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พูดถึงเรื่องการแต่งตัวครับ เขาบอกว่าเพลงเนี่ยมีผู้จัดการส่วนตัวคอยจัดเสื้อผ้าให้เรียกว่าเป๊ะทุกงานเลย
ผู้จัดการส่วนตัวคือคุณแม่ <laughs> เพลงกับคุณแม่เนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกัน
อือฮึ
คือจะชอบใส่สีอย่างอย่างที่เห็นนะคะขาวดำอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นโทนแบบขาวดำเทาคือจะเป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าหลากสีแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็จะดูให้ว่าชุดเสื้อผ้าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนนี้นี่ใส่ไซส์เดียวกันได้ยังครับ
ไซส์เดียวกันได้แล้วค่ะแต่ว่าจะบอกว่าเพลงกับคุณแม่ไม่แบ่งเสื้อผ้ากันคือคุณแม่ชอบบอกว่าเพลงไม่รักษาของเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าหรือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากได้เหมือนกันคือซื้อสองตัว
อ้าวเราไม่ ไม่ให้ยืม
Yes ไม่ให้ยืมซึ่งแบบเพลงบอกอ้าวทำไมล่ะแต่มีบางทีแบบคุณแม่แอบหยิบคู่เราคู่รองเท้าอย่างเงี้ยรองเท้าหยิบไปผิดคู่อย่างเงี้ยเราก็แอบงอนนะเหมือนไม่ใช่ว่าคุณแม่ห่วงของอย่างเดียวเราก็ห่วงของเราเหมือนกัน
<laughs> มาคุยถึงภาพถ่ายดีกว่าครับว่ามีภาพสไตล์ไหนที่เพลงชอบสำหรับตัวเองไหมครับชอบ ชอบภาพที่ตัวเองดูขี้เล่นหรือว่าชอบภาพที่ตัวเองดูแบบเป็นผู้ใหญ่
จริงๆเพลงชอบภาพเวลาที่เพลงแบบนิ่งๆอะ
อือฮึ
นิ่งๆแต่แบบสายตาสื่ออารมณ์คือเหมือนแบบเพลงรู้สึกว่า ถามว่าให้เพลงเป็นคนขี้เล่นได้ไหมได้แต่ว่า nature ของเพลงแล้วจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
นิ่งๆมากกว่า
ใช่นิ่งๆมากกว่าแล้วเพลงรู้สึกว่าการถ่ายแบบอะไรที่ นิ่งๆแล้วแบบ เพลงรู้สึกว่ามันแบบสื่ออารมณ์เพลงได้มากที่สุดเป็นตัวเพลงที่สุด
อือฮึ ได้เลยเดี๋ยววันนี้จัดให้ครับ
<laughs>
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปตามติดการทำงานของคุณคิด กับการเตรียมตัวไปถ่ายภาพครั้งพิเศษของเพลง ชมธิดาอัศวเหม เพื่อถ่ายทอดคำว่า Who Are You คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดกันครับ
อืมอันนี้ดอกไม้ดูสวยมากเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องขอยืมขึ้นไปเผื่อเป็นได้นะครับ
Who Are You คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดช่วงหน้าครับ